อืมอร่อยมาก มันน่าจะแจกสองเบียร์
เดือมันหัวมันกัง
โอ้ยเจ็บเลยใส่ปะ แต่บัตรเทือจะแล้วเออหมดแล้ว ที่ปวดเลี้ยได้ยุ่ง
เจ้ากระปุ้นก็เด็ก
แม่จะแบบ
ถ้ารถไม่เจอยุ่งกันคุยเลี้ยรถแวะทานจีนเสมอกับรถถ้าไปจีนเสมอกับคุยนั่นแหละ เรื่องจีนมันเสมอนะ
ข้าวเศร้าค่ะมาด้วยค่ะข้าวเศร้าข้าวเศร้า
เอาไว้กอกเลยเนาะ ตกก็หันไปเสมอ
เออ ตั้งนั่นแหละนะสมุไรนี่ตลอด อยากเที่ยงพลาดให้มันต้องจนเที่ยงเลย
เมียก็ไม่หินนั่น รถได้เนาะ
บอกจะพอเป็นพันอยู่วันรอเฮ้ยบ้า
ไอ้เรียกพวกไม่เอาหารรถไปชอเลย
เออนะ
มันไปเลยแต่มันโคกเราเรียกไอ้แต่ แต่มันใจรถแต่ ย่างมันรถจริงนะ
ดูมึงมาปั้นกับเส้นรถเลย
อืม
ปั้นอาบุญนาเวียท่านทอปั้นเงินเปิงอ่ะ
มันแค่เหรอ
เราเดี๋ยวคุยหน้าไม่ร่างทอวันแค่ขนาดดำเลยโอ้เรียกคุยเนาะแบบเดียวหน้าดำเรียกเราะไอ้ทำ
ครึ่งวันอันนี้ชื่อไหน
มากระเป๋าขนาดดำ
ครึ่งวันอันนี้ชื่อนะ
อ่าหาจ้างครึ่งวันให้จ้างเต็มมา
มาคนตาพี่จะเลยจะนอนในเขา
แม่ยัดท่อเราะเออยัดท่อทันสมัติอะไรฮะมะ
พวกนมดัก
ตักข้างวัน
เราใส่เรียดไปให้เราใส่ไม่ต้องเที่ยงไง
ให้ฉันอึดเต็มวัน
ปอดิ้ง
มาให้จ้างยุ่นก็มาฮะ ทอดดม
แล้วก็ปอดิ้ง
มันจะพักกระเปรย์เนอะยุ่นเนาะ มีเหรอท่อละแรดท่อมาให้นะ
อืมแล้วอันปันมืดเลยนะ ลอยอันปันมืดนั่น
จุดเปอร์เซ็นต์นี่เนาะ
ได้อืม
เดี๋ยวเบี้ย
อืม ติ้งมาอย่าเพียงกู แค่เลยกี่จูวิลเนาะเลยจูออโต้หาเลยจูมากี่นะพักผ่อน
เอามา
มีหลายอย่าง แต่มี มันมีมันจะเครื่องนะ
พอจับ
เอาละจูเอาโต๊ะ
อยู่เธอพูดนะ อะไรจูจูที่ไหนอ่ะ
ใส่อายานตัวเองเลยเนาะ
โอ้นักที่มามายั่วเลยมาเปิดมาเจอนะเปิดที่มาจุมีจะมีนะ
ชอบอะไรเนาะ
อืม จอดตลาดละแบบ เราจะเยี่ยม
เอามาแบบมา
ครับ
พวกเนี่ยแต่ลูกตาจะมาเปะอย่างนี้
เลือดใจ
อืมเรายังก็เยี่ยมด้วยยังก็จะมาพลาดจะละเลย
เลือดใจยากอ่ะ
ลูกค้าจุดอยู่เรียมัดมีนะอยากนะอยากเรามัน
อืมค่ะค่ะ
อายากกับปัวก้อนกับปัวเนาะ
จับเลย
อืม
อะไร
มาคือ
โอ้ย เอามาตัดจี้
รู้เสียเวลารู้
โอ้มันกัดที่เด้ คุณเพลินจิตนะ
อีกาอะไรมันจะให้
ที่จ้างไหมคะ
อะไรมันจะให้มันก็พูดนึกอ่ะแล้วก็จัก
ชายาเวลมาให้โวนเออจักเวรกรรมยังบ่ได้มีเวรมีกรรมยังอยู่ที่เฮาเนี่ยว่าอยากปะหรือบ่อยากปะให้ไปให้โวเท่าอี
ไม่ตั้ม
เวรกรรมเฮาหลายบ่ต้องเวรกรรมเหรออยู่เฮาเหรอ
เราต้อง เราต้องอะไรก็ ถ้าเกิดไม่ได้ให้ให้ทำมาหากินเก่งเนาะ
เจ้าอย่า
อะไรก็ไปเป็นกรรมเราเองเลยไปคนเนาะ
เฮาอยู่เฮาเนี่ยเฮาอยากปะหรือบ่อยากปะ
แล้วก็อะไรก็ได้เป็นกรรมเราเองกว่านะ
บ่มีเวรกรรมจริงเหรอ
แม่พูดที่เป็นยงอะไรพวกนี้เลย ไอ้ท่านเราจริงจังแล้วมิดอยากได้เอิมมิดอ่ะ
เออจะไหนจะไหนกินแล้ว
ไอ้ยังโว้กับจู้นะเออฟังก็ แฮ่สมมุติละ
อะไรไม่อะไรเนาะ
ดูฮิตไว้ล่ะพักพันได้ตัวยังเป็นแผลเมื่อตัวยังเป็นแผลบาง
เจ้า ไอ้โบไปเออจิ้มเอากกมาให้ค่อย ร้อยหนึ่งปะ เจ้าก็บ่สร้างไอ้เจ้าหันไปไปแต่นี่ฮอดตีหนึ่งคนจะสร้างไอ้เจ้าหันนะให้ดังไอ้โบจบในไทยอะ เรายกอันเปิดเอามาบุญจูนะแต่มาบุญกวนมาบุญโร
โอ้
เออ
สร้างไอ้เจ้าหันนะอืมสร้างไอ้เจ้าหันนะเราไปคู่มือได้นะกบลานปะแต่ดังนะ
มันจะเรียกกันแน่
อืม
เป็นมังกาเตอร์องจูให้กาเตอร์องจูไปนวดให้กาเตอร์องจู จะเม่นมึนแต่เออแต่รูปปะ
ไม่ถูกเขาต้องว่า
อืมเลยตะไปเลยตะ
เราดูมันตั้งเต๊ะ
นี่ห้องอีจู อีจู
ตาตื้อ
โอ้ยบีตะกอนคือมากินมันเถื่อไอ้จูเวียงเจ็ดมันเถื่อ อืม เออ
ไม่ใช่นะ การเห็นอยู่ไอ้วัวลูก
ก็พอดุ
ไอ้วัวเตะ
จากมีออนความสุขอะไรบืนจากก็ดุได้เป๊ะ มันตาคือเออจูง ใจไปเวียนกรรม
ไปเลยเนาะ
กาคนสร้างอะไร
เออนะ
เอ็มนะตัวแพ้เธอสมัย
เออเออ
ไอ้คือคือได้วางสมะตาสมิตมีให้ไปให้เออสมอตะสมอ
อันเป็น
เฮลันเจ็ดก็สิเมเอ็ม
ซึ่งจะซีไม่รอดไปกันนะ ก็ปั้นตาอันรู้เลยให้ขึ้นไปสิกีภาษาจะนอนในจื้อ บานรู้ไม่ตาแต่สามสิบตัว
อะไรกันนะมิดเลย
ก็จะละตั้งแต่ตะวันเลย
งอนเก่งกว่าให้มาดังน้ำก็งอนให้เงียบจนดังเราอาทิตย์
ตะวันเออ ปีกว่าหาตัวสี่อันเตอ
มาดังไปเออสมอไม่มีอะไรยุดประตู
พอแล้วก็ยังมือ
ใช่กันมาเรียกสมัยเลยเออจริง
กำลังตะมือ
อืม ไม่มีอันจะให้เออสมอแต่เมื่อให้
อืมให้ปั้นตากันรู้เลยให้กี่ได้
มันมีอันเออสมอ
ก็ตะแก้วบัตรเอ็มอันเลย
นักใจ
บ่คอยบ่เอาไปเนาะ
ใส่จะนอนนะตาพูด
คอยก็บ่เอาของเจ้าอ่ะก็บ่เงียบตัวตี นักตาจะมัดสลกซองคือได้
เอ๊ะอะไรให้แล้ว
ดูตาเสียแท้
แต่งโต
แต่ปั้นนี่ละ
ก็ตะแก้วนั่นเลย ก็กลับไปไปเลยเยอะ
โอ้ยนะ
เรื่องตังห้องนั้นคือปันกว่านี้ก็ง่ายจูลงก็ ระก็ก็มีเอาแค่เราจูสุดอ่ะ เราตีน่ะเปะด้วยนะนี่ไปเนาะเนื้อเนื้อก็น่วง
ถ้าไปเกินก็อายอยากกินกับแมวอยู่มาตอมจูสลกซองก่อน
แน่ ก็อีกว่ะ
โอ้ยนี่เลยก่อนเอเตี้ยไปเปะจูก่อนก็โต
ก็เติมตอนมายิ้มเลอีกตัวมองเข้าบัดก็ตกกลางมองหล่อยิ้มเลอีกอะ
ไอ้เก็บได้รวยอีเปลเลยรู้เนื้อคือจุดตรงนี้
มอง เออจอยไปเออจอยไปเบโคจีนี่เลยถ้าเดินไปเต็กเบโคจีนี่เลยตู้เตียงโทรทัศน์พัดลมที่เบโคอะไรนี่เลยจะจู้เท่า
เออ เลิกอีกนะ
เออก็พดโคอาจจะเจอมาสิ
จองสลกซองให้
สมัครเพื่อนเราไปทับบะ
ไม่จ้องไม่โคไม่กะอันนี้บัดจู้จะกับกึดเปิดกึดจูอันกับบุญเรียบุญสแม่บุญเท่าแค่อันมาโหเนี่ยให้จะกับกึดเปิดจู้
จองสลกซองเลย
เออโบจูโบอันกะตะไม่ให้มีตัวตนอันกะบุญโบไปเมื่อไม่กะบุญเรียบุญเท่าแต่กะตะอันตาซื่อ
อืม
อาจารย์ว่าอยากลิจากของจากเออจะกันกึดนับยังไงก็จู้เออ
ย้ำเลยเนาะ
อันนั้นบุญแต่อันบุญเรียบุญโบไปเป็นลินะฮะ ว่าเออเปิดกันทางที่กึดตัดสินใจจู้ว่ะปรับลูกสาวพวกอินเราพยายามไปจู้เลยก่อนนี่เลยรับเลย
บึงกระโดดเลย
ไม่เลยเลย ไม่เอาแล้วก็ไม่เสียดายจะเอาโคจิไปที่เดี๋ยวเราจูนไปอีก จูจะกับเจอเลยจบเลย
เงียบแต่เตะที่จนจุกจุกสมานแม่หรือว่าอันมัดลุนดังแล้ว
อืม กูจอดรถปั๊บว่าแต่บ้านไหนอ่ะจะเปิดส่วนก็จะรู้จักกับกูปันก็จะก็จอดรถเจอกับจู
ดีได้รถรถทัวร์เลยไม่ปึ๊บเพลงเพชรสหรัฐเนาะ
แวะจะกูท้ายรถกินนยามกระเป๋ารถแกมาเติมพระจะล้นก็ได้อ๋ออย่างนั้นดูเป็นยำ
เออ
จอดรถกี่จะเรียกมันกี่ห้อยพระพระก็ดูท้ายสุดเลยจะบางแกปักยินรถปพิษณุโลกจะบางแยกมาเติมพระอย่างไรพระอย่างล้นก็ได้จะกับมาโห
เออ
เพชรเพลงเพชรสหรัฐกันโรเดอร์เหรอเอ้ย
มารถมาส่งละ
เออมาลงมาลง
อืม
เรียนในทนจมยาไปเลยเนี่ยเนี่ย
เออจะกับยามจะสุดนานจะกัน อืม
แท็กซี่เจ้านับเรื่องไห้เอ้ยเจ้าเป็นหยังไปให้จักบึ้นแท็กซี่ตัวนี้
นะไอ้รอจัง
เนี่ยแต่แท็กซี่ให้
ไอ้รอเนี่ยคุย
เปิดโคน เอาแต่เปลือกรอ
อ่ะ
สะอาดนะ ของดีเลย ลืมนะ
ก็เมื่อเตกันโรเดอร์
อืม
บะกุ๊กจะเล่นน่ะ
อืม
บอกกู
กลองเฮอติโกกสุรบงไปเลยโกกกัดกว่ากันนะ สะอาดนะลืม
อาเทโตอันนี้มีนกปากห่างนกรอเลยเด้อเอิร์ด
มีนะ
อ่ะ
อืมอย่าถืออย่าตาย
อ่ะ
อันนั้นอย่าโกอันนั้นอย่าถือ
อ้างห้วยเห็นกล้องเลยค่ะ
มันโตเนี่ยเตอะเตอะโคล
ปากห่างซี่ๆอ่ะ กลออันจิ้มเจ๊งchứ chứ hơn mà rongอันเด็กกลอเอ็ดกีเน่แต่กัด
อันก็มีแค่โต๊ะนะอันก็เห็นเจ็บโต๊ะเนี่ย
เฮ้ยคือมือโต๊ะปะเร่เอ้ยเปิดเปิดเยอะ
เออ จอยไปรอพูด
อะไรเมียแต่ไม่อยู่บนต้นกล้อมเนาะมันเลยไทยพูดอยู่แล้ว
เออ
เราก็แฟนนะพูดมาทอดให้ตู่
เราจะซอกไปเนาะ ซอกอะไรจับเราซอกเลย
เป็นนอนไม่ไปช่วยรถอ่ะค่ะมี มันมีคนมาโต
ไอ้วะเตาพุงวะใช่เลย
พอ พอ พอเรียกทอเจออะไรกระทน
โอ้ยขนาดเลย
อันรถไทยกบต่อเฟืองรถเนาะจี๊ด
พี่โรตี
เดินไปดิ
ตีแต่เป็นไงแหละเดี๋ยวแมนตีเดี๋ยวพอดี
อันฟังเฮ้ยอากาศที่มันเอ็ม
มีแต่ฝากท้องเอาไว้เฮือนหมู่ สองสามมื้อติดๆเลยค่ะจนฮอดวันศุกร์ค่ะท่านผู้ชม ฝากแต่ท้องเอาไว้แต่เฮือนหมู่
ใช่ค่ะคุณเจิ้งประเดี๋ยวอย่าเตะองค์ดีเออ เมื่อคืนมาเข้าสมองดังเนี้ย ตีสองตีสามอย่างเนี้ย
em bật cái đấy ra té
เดี๋ยวนัวล่ะ
นัว
เราจะยำหัวล่ะ
อันนี้มีมันมีประเดะกับข้องจะได้ให้เรามาดึกต้ม
มันเด็กที่ได้ต้มใจละ
ประเดะกับเด้อนะ
มันก็เองเองไอ้จูจูให้จูต้มยังไม่จื้อให้จูต้มเจาะสลามห้วนเจาะกี่อีกกี่ละ ให้กระเจาะกันกระเทียมดองอันสิบูด น้ำอ้อย
จงซึมดังนะบุ๊
อืมอันนี้
ถ้าแค่เลือดน้องเอาบื้อแล้วเลือดตู้เย็นเจาะกระเทียมดอง เจาะสลามห้วนเจาะน้ำอ้อย
อืมอะไรอะไรเอาเมื่อกับอีประเดะกินนะดึกต้มมาลูกแม่บุญล้ำตะเมียง โจเจียมาปุ้งลองนี่เนาะ
อืม
อ่าโอ
เจาะเจียเด้อต้มห้มดนาเด้อ
อยู่ได้บ่ติโกพี่นี่เจอปะนัง
เจียเจาะนึง
ตุ้มซองให้องเจอตุ้มซอง
เซ็กดอกกะลิดอกกะลิมีเราไงป่ะ
อ่ะ
เออ
อ่ะ
ต้องตะลิจนก็ต้องจนเลย
อ่ะเอ๊ะแม่น่ะประยุน
อัน
ยังมองไม่เปิดอีกประยุน
อย่าจูได้เราจำเป็นเละ
อย่าชูต้มจะประเดะนึงนะ
ให้เปิดก็เหมือน <laughs> ดิ ไม่ไปเยิ้ม
ว่าบุญเปิด
เปิดคันนี้ไปเละเจอ
แม่ไก่ตอนน่ะลองอยู่เลยไก่เอ้ยแม่เอ้ย
นี่ไป
อารมณ์เป็น
แม่เอ้ยไป
เดือดหมดเลยเดือดจอย
เดี๋ยวให้
แม่จ๋าไปอีแม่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 อีแม่จ๋าไป
ไอ้แม่บัตรนะคุณลุงจะอ่ะ
อืมยายเรื่องกับคุณมักจะจับคนไปหาที่ต้องมาจ้ะ คุณจะเสียบจะรู้เสียบอะไรโง่ อืม
นี่เอายุนไปองประตดกลอเชอรี่แต่ทยาเบียงเพิ่มกลอ
มันมีเยอะ
มันมี
ร่างพี่ไปละ
จะเล่นตั้งเรื่องไปเต็มกันมีก็มอให้เจียต่อก็มอในเพิ่ม
คือละตีพูดเดี๋ยวคือเดอะหอย
เดิมไปแล้ว
โต๊ะ
นี่นะจะมุงเดอะอัน
เออป้อง
หอยจะมุง จะปึกกันจะปึกอยู่ไหน
รีบโลมาจะกอยกรอเนาะ
รูเปิงไหน
อาจีนจะเบะ
คอยตัดเอา
ว่าเออใช่นะ
อาจีน่ะ
อาจีนจนรอดสบายอาจีนเนี่ยกินตอกเลยจะอาจีนเลยอันกัดพาท่า
มันก็เอ็มอ่ะ
จีนมากินมุกมันวะ
อืม
มากินเป็ดไหน
ฮะ
กินเป็ดไหน
ได้กินเจีย
เจีย ต้องเอาล็อกไว้จากกับจีมัดกับจีน จะรอดแอมนะ
ตามในกรอบเพื่อน
บอกขับบัว
ให้ออมเลยเนาะ
อืม
อ่ะ
เจ้าบัวจนเพลงเจ้าจะลอด
อืม
เอ้ยไม่ได้ตาอะไร
ว่าก่อยก่อยมึงเอ็ม
ก็มันมึงป้องปีเนาะ
บนคนมากก่อย
อะไรล่ะจีนกอเปียนพวกกอเปียนเนาะ
อืม
จะนอนในประพวกกอเปียนนะมีมีกอเชอรี่กุ้ย
มันคือไหนมันคือ
อ่ะมีกรอบเปรี้ยวใหญ่อยู่
มันคือไหนมาแอมสรีตื้อ
คือเราไทยเดินห้างแล้วมากระปั้นมากระปั้นเลยนะ
อืม
เป็นอย่าเบากันละกลุ่มขนาด
เราก็ไปทำมันพี่กันเลยกัน
ลั่นลั่นเอาจีเนาะ
เจ็ดแปด
ไม่มือเนาะ ลองตื้อเดือนห้า
เจ็ดแปด เขา
ศูนย์ศูนย์
ร้อยลงกลีเหรอ
สิบสอง
สิบสอง พี่เอ้ย จดไปทันสิบสองเลย
ก็แน่ที่จะเรียกอีบุญจีที่ไหนเหรอ
ไปตัดจุดเกี่ยวสองพัน ต่อตะปังให้สองพันกว่ามั้ง จะจับไปยืนที่แก้วมังกรจะตกเล่นไงดีเบิ้ลสองพัน เอียใน คือจะได้อีกพันแปด ไอ้ยี่กูดสไงยี่สองพันอ่ะไอ้กูดแตกเลย ได้เออ
เนี่ย
เบื่อจบคลิปเดี๋ยวนี้
ถ้าจมก็มีมาตะรีโมทมาเบิ้ลอันมีรีโมทก็มาตะ ดูรีโมทจอ
เฮ้ย
ใหญ่ยาวพี่นางพี่น้องแต่น้อยตัวนี้
พี่นั่งฟัง
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้อง น้อยบ่ใหญ่บ่ยาว
ขนมเปียกปูนจ้าของเก่า และดั้งเดิม
สูตรโบราณอ่ะ
สูตรโบราณ
เหมือนเหมาะกับเด็ก
มักสีแหล่ๆฮะ
เออ
เก่งจุกติกเลยวะ
สีแหล่ฮะแซ่บเนาะ
อืม
สีแหล่
อันกระโปะอะไรบุกกระโปะมาเปียวท่วมนะ
อะไรบุ้งกัน เออเมน
ไม่ค่อยมีเลย
เอออ้อยตัด
เนี่ย
ฉันมึงได้สั่ง ขนมสั้นเขาก็ได้เด้
แล้วก็ขนมตาล
อืมเจ็บเออยี่กี่ได้
แม่กินขนมตาล
นี่พวกอายากไปยังมั่งก็จะหนีเวนหนีกำอ้าว
แม่เพียวขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียวชาแนลด้วยค่ะผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะช่องใหม่หัดทำค่ะ
สมองจากโอนนี้นี่สมองจากโอนนี่สมองจากตะโปหรืออะไรอะไรหินน่ะ
ฝากกดติดตามและกด
อ่าสั่งสาบแซงไปใจตั้ง
ไลค์ด้วยนะคะช่องใหม่หัดทำค่ะ
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
อืม